ไปดูคุณตาอายุเจ็ดสิบสามท่านนี้กันหน่อยนะครับแกเป็นเจ้าของกิจการนะแกมีแผงขายพระนะครับเป็นแผงที่เหมือนกับว่าให้เช่าพระแล้วก็รับเลี่ยมกรอบอะไรต่างๆอัดกรอบพระต่างๆเนี่ยถูกคนร้ายนะครับมาขโมยพระเครื่องไปกว่าสองร้อยองค์มูลค่าความเสียหายเป็นแสนเลยครับ
ค่ะ
คือปรากฏว่าพฤติการเนี่ยคุณผู้ชมกลางวันมาดูลาดเลานะพอตกกลางคืนแปลงร่างเป็นคนร้ายนี่ครับเขาปิดลงปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะนี่ฮะก็มางัดกระจกตู้โชว์นะครับแล้วก็ลักเอาพระเครื่องเอาสร้อยเอากรอบพระอะไรเงี้ยไปนะครับอันนี้ตลาดย่านบางฉลงที่บางพลีสมุทรปราการ คือที่คนร้ายได้ไปเนี่ยคุณผู้ชมสองร้อยองค์มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท คุณตาก็ไม่เก็บกลับบ้านเลยเนาะ
ค่ะ
เอาทิ้งไว้ตรงนี้หรอ
เอาไว้ที่แผงเลยเหรอ
ไว้ที่แผงตรงนี้เลยนะโอ้มันก็เสี่ยงไปหน่อยนะคุณตาถามคุณตาคุณตาบอกว่าเนี่ยคนร้ายเนี่ยตอนแรกทำทีเข้ามาถามเรื่องเลี่ยมพระนะแล้วก็เดินวนดูพระเครื่องในตู้โชว์อยู่นานเลยอ่ะตอนกลางวันอ่ะนะมาชวนแกคุยด้วยแต่พอตีหนึ่งของวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมากลับมาอีกอ่ะแล้วก็ลักเอาไปอ่ะคือทั้งพระเครื่องสร้อยคอนะแกบอกแกเก็บสะสมมาตลอดชีวิตนะหวังจะเอามาจำหน่ายมาขายให้คนได้เช่าต่อเพื่อจะได้เป็นรายได้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วยังไม่พอมีพระเครื่องของลูกค้าอีกสามองค์อ่ะที่เหมือนกับเอามาให้แกเลี่ยมกรอบอ่ะนะแล้วก็รอลูกค้ามารับกลายเป็นว่าโดนขโมยไปด้วยครับ
ค่ะ
สามองค์เข้ามาแล้ว เขาก็
แล้วบอกกับลูกค้าว่าไง
บอกเขาว่าโดนขโมยหมดเลย เขาก็อึ้งเหมือนกัน
เขาเขาเข้าใจไหม
เขาเข้าใจเขาบอกไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนี้ตาเดือดร้อน
เดือดร้อนเนี่ยถ้าเขาเรียกเงินเดือดร้อน ต้องหาเงินมาจ่ายเขาอะ
เท่าไหร่
เขายังไม่บอก เขาบอกให้
ค่ารุ่นไหนอ่ะ
มันมีพระร่วงสององค์ แล้วก็สมเด็จเอ่อเขาบอกของเขาวัดระฆังองค์หนึ่ง
ก็น่าจะหลายหมื่นป่ะ
สงสัยแต่เขาไม่ยังไม่บอก
หลังเกิดเหตุคุณตาก็ไปแจ้งความที่สภ.บางพลีเอาไว้นะครับแต่กลายเป็นว่าคือแกมองว่าเรื่องมันเงียบหายนะครับไม่มีความคืบหน้าตอนนี้คือเครียดแล้วก็ทุกข์จนนอนไม่หลับทั้งตาทั้งยายเลยนะแล้วก็อยากให้ มีการกระตุ้นให้เรื่องมันคืบหน้านะก็เลยให้หลานสาวเนี่ยติดต่อทีมข่าวของเรานะครับไปทำข่าวก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยติดตามพระที่หายไปคืนมาด้วยครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ